สมมติว่าเราพูดถึงเครื่องบินขับไล่ล่องหนสักลำหนึ่งในโลกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น F-22 F-35 ของอเมริกัน หรือ J-20 ของจีน ภาพที่เรานึกออกก็มักจะเป็นประเทศกลุ่มเดิมๆ ที่อยู่ในคลับเล็กๆ บนสุดของโลกอาวุธ ที่ไม่ได้มีใครก็ได้อยากสร้างก็สร้างได้ง่าย แต่วันนี้มิกอยากชวนทุกคนลองขยับสายตาไปมองอีกประเทศหนึ่งที่หลายคนยังคุ้นชื่อในภาพประเทศกำลังพัฒนามากกว่าผู้สร้างเครื่องบินล่องหนของตัวเอง นั่นก็คืออินเดียครับ ประเทศที่เมื่อไม่กี่ทศวรรษก่อนยังต้องใช้มิกรุ่นเก่าจากโซเวียต เครื่องบินตกบ่อยจัดหาอะไหล่ลำบาก และโดนล้อเรื่องความปลอดภัยบ่อยมาก วันนี้เขากำลังจะขยับตัวเองเข้าสู่ยุคที่มีเครื่องบินขับไล่ล่องหน Fifth Generation ของตัวเอง ในชื่อว่า AMCA หรือ Advanced Medium Combat Aircraft คำถามคือมันเป็นแค่โมเดลสวยๆ วางในงานแสดงอาวุธ หรือมันมีโอกาสกลายเป็น F-22 เวอร์ชันอินเดียขึ้นมาจริงๆ ในอีก 10 กว่าปีข้างหน้า วันนี้มิขอพาทุกคนไล่ดูภาพใหญ่ไปพร้อมกันครับว่า AMCA คืออะไร ทำไมอินเดียถึงจริงจังขนาดนี้ และเส้นทางนี้มันมีสิทธิ์ไปถึงเส้นชัย หรือจะกลายเป็นบทเรียน delay อีกหนึ่งรอบ ก่อนอื่นมิอยากให้ทุกคนมองภาพกองทัพอากาศอินเดียวันนี้แบบหยาบๆก่อนครับ อินเดียกำลังยืนอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 แรงกดดันใหญ่ๆ ด้านหนึ่งคือจีนที่มีทั้ง J-20 ซึ่งถือเป็นเครื่อง Fifth Generation ในภูมิภาคนี้ และกำลังเร่งเพิ่มจำนวนเครื่อง ปรับปรุงเรดาร์ เซ็นเซอร์ และระบบอาวุธต่อเนื่อง อีกด้านคือปากีสถานที่แม้จะเล็กกว่า แต่อาศัยการพึ่งพาจีนในเรื่องเครื่องบิน jf-17 และระบบอาวุธรุ่นใหม่ค่อนข้างเยอะ พอกลับมาที่ฝั่งตัวเอง อินเดียยังมีมิก 21 มิก 27 ที่ปลดประจำการไปบ้างแล้ว และฝูงมิกรุ่นเก่าหลายแบบที่เต็มไปด้วยปัญหาซ่อมบำรุง ในขณะที่ฝูงใหม่อย่าง rafale ก็ยังมีจำนวนไม่มากเมื่อเทียบกับพื้นที่ประเทศและแนวรบที่ต้องดูแล อินเดียเลยมองเห็นภาพชัดมากครับว่า ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีเครื่องบินที่ยืนระดับเทคโนโลยีใกล้ๆกับจีน หรือคู่แข่งหลักในภูมิภาค เขาจะกลายเป็นประเทศที่ต้องวิ่งตามตลอดเวลา ทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ และในแง่อุตสาหกรรมอาวุธในประเทศ ที่ผ่านมาอินเดียเริ่มแก้เกมด้วย tejas LCA Mark 1A LCA Mark II และดีล rafale แต่นั่นก็ยังเป็นการผสมคำตอบระยะสั้นกับระยะกลาง ส่วนคำตอบระยะยาวในฝันของเขาคือการมีเครื่องบินล่องหนของตัวเอง ที่ไม่ต้องพึ่งอเมริกา ไม่ต้องรอเครื่องมือสองจากยุโรป และไม่ต้องอยู่ในสถานะลูกค้าของรัสเซียไปตลอด นั่นคือจุดกำเนิดของ AMCA ครับ ทีนี้มาดูตัวเจ้า AMCA กันชัดๆว่ามันคืออะไร AMCA หรือ Advanced Medium Combat Aircraft ชื่อมันบอกค่อนข้างตรงตัวครับว่า Advanced คือขยับขึ้นไปในระดับ Fifth Generation Medium คือน้ำหนักและขนาดปานกลาง ไม่ได้ใหญ่เท่าเครื่อง Heavy Fighter แบบ Su-30 แต่ก็ไม่ได้เล็กมาก Combat Aircraft คือเครื่องขับไล่โจมตีรบหลายบทบาท ครบทั้งคุ้มกันน่านฟ้าและโจมตีภาคพื้น พูดง่ายๆคือ อินเดียอยากให้ AMCA เป็นเครื่องอเนกประสงค์ล่องหนยุคใหม่ที่จับบทไหนก็ได้ ตั้งแต่การเป็นเครื่องคลองอากาศ ยิง BVR ใส่คู่ต่อสู้ เป็นเครื่องโจมตีเป้าหมายสำคัญในภาคพื้น ไปจนถึงภารกิจลึกๆ ที่ต้องอาศัยการล่องหนผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ในเชิงโครงสร้าง AMCA ถูกวางให้เป็นเครื่อง Single Seat แบบขับคนเดียว ใช้เครื่องยนต์ 2 เครื่อง วางเครื่องยนต์คู่ในลำตัว มีช่องเก็บอาวุธซ่อนในลำตัวด้านล่างเพื่อรักษาความล่องหน และใช้โครงสร้างวัสดุผสมหรือคอมโพสิตในสัดส่วนที่สูงกว่ารุ่นก่อนๆของอินเดียค่อนข้างมาก ถ้าเรามอง silhouette คร่าวๆจากโมเดลและภาพจำลองที่ออกมา จะเห็นว่าดีไซน์ของ AMCA พยายามเดินอยู่ตรงกลางระหว่าง F-22 F-35 และ J-20 คือมีทรงปีกและลำตัวที่เน้นพื้นผิวเอียงหลายมุม เพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ มีช่องรับอากาศแบบที่บางแหล่งข้อมูลก็ระบุว่าใช้แนวคิด Diverterless Supersonic Inlet หรือ DSI เพื่อให้ไม่ต้องใช้แผ่นแยก Boundary Layer แบบเดิมที่เพิ่มการสะท้อนเรดาร์ และอาจมีการออกแบบท่อลมให้คดเพื่อไม่ให้เรดาร์เห็นใบพัดเครื่องยนต์โดยตรง ฟังแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าเหมือนชื่อเทคนิคเยอะไปนิด แต่ถ้าแปลงเป็นภาษาเข้าใจง่ายก็จะประมาณว่า อินเดียกำลังจะสร้างเครื่องบินที่ทำตัวกลมกลืนกับฉากหลังในสายตาเรดาร์ให้ได้มากที่สุด ฟอร์มภายนอกทุกส่วนจึงต้องคิดตั้งแต่แรกว่าจะซ่อนอะไรตรงไหน และยอมแลกบางอย่าง เช่น พื้นที่ภายในลำตัว กับความยากในการบำรุงรักษา เพื่อให้ได้ระดับความล่องหนที่ใช้งานได้จริงในสนามรบ จากดีไซน์ภายนอกถัดเข้าไปคือสมองของเครื่องครับ AMCA ไม่ได้อยากเป็นแค่เครื่องบินล่องหน แต่ตั้งใจจะเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้การผสมข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายแบบมารวมกัน หรือที่ฝรั่งชอบเรียกว่า Sensor Fusion เรดาร์ระบบเตือนการถูกล็อกเป้าหมาย ระบบตรวจจับอินฟราเรด ลิงก์ข้อมูลกับเครื่องอื่น และข้อมูลจากดาวเทียม หรือจากระบบภาคพื้น จะถูกเอามารวมกันในคอมพิวเตอร์กลาง แล้วแสดงเป็นภาพที่ย่อยแล้วให้กับนักบิน อินเดียใช้คำว่าระบบที่ช่วยตัดสินใจให้นักบินในสถานการณ์ที่ซับซ้อน คล้ายๆแนวคิด Electronic Pilot คือมีระบบอัตโนมัติช่วยประเมินทางเลือกและเตือนล่วงหน้าเมื่อต้องรับมือกับเป้าหมายหลายทิศ ขีปนาวุธหลายลูกหรือสภาพสนามรบที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน ตรงนี้แหละครับที่อินเดียต้องกระโดดข้ามจากยุคเครื่องรุ่น 3-4 ไปสู่ยุคที่เครื่องบินคือคอมพิวเตอร์ติดปีกมากขึ้น ผลงานอย่าง tejas กลายเป็นห้องทดลองดีๆ ให้ทีมอินเดียลองของทั้งในแง่ Fly by Wire ซอฟต์แวร์ และระบบ Avionics ก่อนจะไปลงของจริงใน AMCA ทีนี้มาดูเรื่องเส้นเวลาและโรดแมปกันบ้างว่ามันเดินมาถึงไหนแล้ว และต้องไปไกลอีกแค่ไหนถึงจะเห็น AMCA ตัวเป็นๆบนอากาศ ถ้าย้อนกลับไปหลายปีก่อน อินเดียเคยเดินร่วมกับรัสเซียในโปรเจกต์ FGFA ที่เอาซู 57 มาปรับให้อินเดียใช้ แต่สุดท้ายก็ล้มดีลกันไป เพราะอินเดียรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ทั้งในแง่การเข้าถึงเทคโนโลยีและความคุ้มค่าในระยะยาว หลังจากนั้นอินเดียหันกลับมาโฟกัสโปรเจกต์ของตัวเองเต็มตัว โดยมีหน่วยงานชื่อ ADA หรือ Aeronautical Development Agency ภายใต้ DRDO เป็นคนออกแบบให้ AMCA ร่วมกับบริษัทและโรงงานในประเทศ ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ดีไซน์หลักของ AMCA ถือว่าล็อกแล้วในระดับหนึ่ง รัฐบาลอินเดียผ่านขั้นตอนอนุมัติสำคัญอย่างการเห็นชอบด้านแนวคิดและงบประมาณสำหรับการสร้างต้นแบบ และมีแผนจะสร้างต้นแบบหลายลำ เพื่อใช้ทดสอบทั้งโครงสร้าง ระบบบิน ระบบอาวุธ และความล่องหนในสถานการณ์ต่างๆ กรอบคร่าวๆที่อินเดียพูดถึงในช่วงหลังๆคือ ถ้าทุกอย่างเดินได้ตามแผน ต้นแบบลำแรกของ AMCA น่าจะเปิดตัวได้แถวปลายทศวรรษนี้ แล้วตามด้วยการบินทดสอบครั้งแรกในช่วงปลายยุค 2020 หรือย่างเข้าต้นยุค 2030 จากนั้นถ้าไม่มีdelay แบบลากยาวเหมือน tejas อินเดียอยากเห็น AMCA เข้าประจำการประมาณกลางยุค 2030 แน่นอนครับว่าสำหรับโครงการ Fifth Generation ของประเทศที่เพิ่งหัดสร้างเองครั้งแรก คำว่าตามแผนมักจะต้องเผื่อไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีเป็นอย่างน้อย แต่มิกมองว่าความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าปีไหนเป็นปีแรกที่เครื่องเข้า service แต่อยู่ที่ว่าระหว่างทางอินเดียได้สร้าง Ecosystem อะไรขึ้นมาบ้าง ตรงนี้เลยพาไปสู่เรื่องสำคัญมาก แต่คนทั่วไปมองข้ามคือ โมเดลการทำงานและระบบอุตสาหกรรม อินเดียเคยเจ็บกับ tejas มาแล้วครับ ทั้งเรื่อง delay งบประมาณ เรื่องโรงงานประกอบที่จำกัดอยู่ที่HAL แทบเจ้าเดียว และการดึงเอกชนเข้าโครงการได้ไม่มากเท่าที่ควร ผลคือเครื่องผลิตได้ช้า แถวต่อคิวรับมอบยาว รอบนี้ใน AMCA เขาเลยลองแบบใหม่ อินเดียเริ่มพูดถึงโมเดลที่เปิดทางให้เอกชนรายใหญ่ในประเทศเข้ามาร่วมตั้งแต่ช่วงสร้างต้นแบบ ไม่ใช่รอให้ทุกอย่างเสร็จแล้วค่อยโยนงานผลิตให้ทีหลัง แนวคิดคือสร้าง consortium หรือกลุ่มบริษัทที่แบ่งกันรับผิดชอบส่วนต่างๆของเครื่อง ตั้งแต่โครงสร้าง ปีก ระบบไฟฟ้า ระบบซอฟต์แวร์ ไปจนถึงสายการประกอบสุดท้าย พูดง่ายๆคือ อินเดียกำลังพยายามปั้น Airbus เวอร์ชันอินเดีย ในเชิงโครงสร้างอุตสาหกรรมผ่านโปรเจกต์ AMCA ถ้าวันหนึ่งเขาทำสำเร็จ บริษัทอินเดียกลุ่มนี้จะไม่ได้มีรายได้แค่จากการขายเครื่องให้กองทัพตัวเอง แต่ยังมีโอกาสรับจ้างผลิตให้โครงการอื่นๆ หรือแม้แต่ไปเล่นในตลาดส่งออกได้ในระยะยาว อีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือเครื่องยนต์ ถ้าใครติดตามเรื่องเครื่องบินอินเดียมานานก็จะรู้ว่าโปรเจกต์เครื่องยนต์คาวารีเป็นหนึ่งในแผลเก่าที่อินเดียยังเจ็บอยู่ เพราะใช้เวลาพัฒนานานมาก แต่ก็ยังไม่สามารถขึ้นไประดับที่จะใช้ในเครื่องขับไล่หลักได้จริงๆ ผลคือ tejas ต้องใช้เครื่องยนต์จากต่างประเทศไปก่อน กับ AMCA อินเดียเลยเลือกใช้สูตรผสม 2 ช่วงครับ ช่วงแรกหรือ AMCA Mark 1 มีแนวโน้มสูงว่าจะใช้เครื่องยนต์จากต่างประเทศที่มีอยู่แล้ว เช่นตระกูล F414 ที่อินเดียกำลังจะผลิตในประเทศผ่านข้อตกลงกับผู้ผลิต ให้เป็นสะพานไปก่อน เพื่อไม่ให้โปรเจกต์ทั้งเครื่องไปผูกกับความเสี่ยงด้านเครื่องยนต์ 100% ส่วนช่วงต่อไปหรือ AMCA Mark II อินเดียตั้งใจจะใช้เครื่องยนต์ที่พัฒนาร่วมกับต่างประเทศ เช่นฝรั่งเศส ผ่านดีล Co-Development ที่เปิดทางให้อินเดียมีสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา ได้เรียนรู้เทคโนโลยี และสามารถต่อยอดไปสู่การออกแบบเครื่องยนต์รุ่นถัดไปได้เองในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือ อินเดียไม่ได้มองเรื่องเครื่องยนต์ในมุมซื้อใช้ให้จบ แต่คิดในมุมลงทุนยาวๆ ให้ได้รุ่นของตัวเอง เพราะถ้ามองภาพรวมกองทัพอากาศและกองทัพเรือ อินเดียต้องใช้เครื่องยนต์สำหรับเครื่องขับไล่รุ่นต่างๆ รวมกันนับพันเครื่องในช่วง 10-20 ปีข้างหน้า ถ้าทุกเครื่องต้องซื้อจากต่างประเทศหมด อินเดียจะไม่มีวันมีอิสระด้านยุทธศาสตร์และราคาเลย แต่ถ้าพัฒนา ecosystem เครื่องยนต์ในประเทศได้ ต่อให้ต้นทุนช่วงต้นจะแพงหรือช้า แต่มันจะคืนกลับมาในรูปของความมั่นใจว่าไม่โดนปิดวาล์วง่ายๆ เวลาการเมืองโลกเปลี่ยน ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจเริ่มถามในใจว่า แล้ว AMCA มีโอกาสสำเร็จแค่ไหนกันแน่ หรือมันจะเป็นโปรเจกต์ในฝันที่อยู่ในสไลด์ PowerPoint อีก 20 ปี มิกว่าคำตอบมันไม่ได้สุดโต่งขนาดนั้นครับ ด้านหนึ่งเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าการสร้างเครื่องบินล่องหน Fifth Generation ไม่ใช่ของเล่น ไม่มีประเทศไหนเดินแล้วเนียนๆจบใน 10 ปี ทุกที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน ความร้อน ระบบซอฟต์แวร์ การ integrate อาวุธ และการทดสอบความล่องหนจริงในภาคสนาม อินเดียเองก็มีชื่อเสียงเรื่อง delay โปรเจกต์มานาน โดยเฉพาะเวลาต้องทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ คู่แข่งของงบในบ้านเอง และระบบราชการภายในก็ยังเป็นปัจจัยที่อาจทำให้ AMCA ใช้เวลานานกว่าที่เขียนไว้ในแผน แต่อีกด้านหนึ่ง อินเดียไม่ได้เริ่มจากศูนย์เหมือนเมื่อ 30 ปีก่อนแล้ว วันนี้เขามี tejas ที่บินได้จริง มีสายการผลิตที่กำลังขยาย มีประสบการณ์กับเรดาร์ AESA Fly by Wire Composite และการ integrate อาวุธหลายแบบเข้าด้วยกัน เขามีอุตสาหกรรม IT และซอฟต์แวร์ที่แข็งแรง ซึ่งเป็นหัวใจของเครื่องบินยุคใหม่ และมีรัฐบาลที่ประกาศชัดว่าต้องการผลักดันความพึ่งพาตัวเองด้านกลาโหม เป็นนโยบายระดับชาติ ดังนั้นมิกคิดว่าโอกาสที่ AMCA จะหายไปเฉยๆ แบบโปรเจกต์ที่ไม่เคยบินเลยมีค่อนข้างน้อย แต่โอกาสที่มันจะ delay เกินแผน พร้อมปรับแบบไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นของที่ออกมาช้ากว่าคู่แข่งในตลาด ก็ยังเป็นความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วทั้งหมดนี้เกี่ยวอะไรกับเราบ้าง ในฐานะคนดูจากประเทศไทยที่นั่งดูข่าวกลาโหมต่างประเทศเป็นงานอดิเรก หรือในฐานะประเทศเล็กๆ ในภูมิภาค indo pacific สำหรับมิก สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ตัวเครื่อง AMCA เองนะครับ แต่คือวิธีคิดของอินเดียในระยะยาว เขาไม่ได้ถามแค่ว่าอีก 5-10 ปีจะใช้เครื่องอะไรบิน แต่ถามต่อว่าอีก 20-30 ปีข้างหน้า อยากให้ประเทศตัวเองอยู่ตรงไหนในห่วงโซ่อุตสาหกรรมอาวุธ เขายอมลงเงินก้อนใหญ่ ลงแรงวิจัยมากมาย เพื่อไปสร้างความสามารถที่วันแรกใช้ไม่คุ้ม แต่จะค่อยๆคุ้มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ในขณะที่หลายประเทศรวมถึงไทย มักติดกับคำถามสั้นๆว่า ตอนนี้ซื้ออะไรมาใช้แทนของเก่าดี มากกว่าเราอยากสร้างอะไรเองได้บ้าง อินเดียเลือกเดินอีกแบบหนึ่ง คือยอมเจ็บ ยอมช้า ยอมถูกด่า เพื่อให้วันหนึ่งมีของเป็นของตัวเอง AMCA จึงไม่ใช่แค่โปรเจกต์อินเดียจะมี F-22 เวอร์ชันของตัวเองไหม แต่เป็นคำถามว่าอินเดียจะกลายเป็นประเทศที่ขายเครื่องบินล่องหนให้คนอื่นได้ในอนาคตหรือเปล่า ถ้ามันสำเร็จจริง ภูมิทัศน์การเมืองและการตลาดอาวุธโลกจะเปลี่ยนไปเยอะมาก และสำหรับเราที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกัน คำถามต่อมาคือ ถ้าวันหนึ่งอินเดียเสนอเครื่องบินรุ่นใหม่ของตัวเองออกสู่ตลาด พร้อมแพ็กเกจราคาที่แข่งกับยุโรปหรือสหรัฐได้ ประเทศเล็ก ประเทศกลางในเอเชียอย่างเราจะมองข้อเสนอนั้นอย่างไร สุดท้ายก่อนจบคลิปนี้มิกอยากชวนทุกคนลองคอมเมนต์กันเล่นๆครับว่า ถ้าดูจากสิ่งที่อินเดียทำมาทั้งหมดตั้งแต่ tejas การปรับอุตสาหกรรม และแผน AMCA ที่วางไว้ตอนนี้ ทุกคนคิดว่าปีไหนที่เราน่าจะได้เห็น AMCA กลายเป็นฝูงประจำการจริงๆ ในกองทัพอากาศอินเดีย คิดว่าอินเดียจะรักษาแผนกลางยุค 2030 ไว้ได้ หรือจะเลื่อนไปแตะยุค 2040 กันแน่ แล้วในมุมของเพื่อนๆ ถ้ามีประเทศกำลังพัฒนาแบบเรา แต่มี Fifth Generation เป็นของตัวเองได้ 1 วัน มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองในโลกนี้แค่ไหน ถ้าเพื่อนๆชอบแนวเล่าเรื่องกองทัพแบบนี้ มิกฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปของซีรีส์ 365 วันสร้างตัวตน ที่มิกจะพาไปดูโลกกลาโหมในมุมที่ต่างออกไปในทุกวัน แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ